อาจารย์โอ๊ตก็มีแต่คนพูดถึงเยอะ
นี่เอาจริงคุณโอ๊ต บางแพเนี่ยเป็นเซียนพระชื่อดังแล้วก็เป็นอาจารย์ประธานชมรมพระเครื่องภาคตะวันตก
เชื่อในพุทธคุณของพระเครื่อง
ทุกคนครับผมเชื่อว่าเราเติบโตมากับพุทธคุณและอภินิหาร องค์นี้แท้แต่ใหม่
แท้แต่ใหม่
เคยซื้อหลักพันแล้วไปปล่อยได้
หลักเท่าไหร่
เป็นล้าน
บ้า
ถ้ายังมีคนดูพระเป็นอยู่วงการพระเครื่องก็จะอยู่คู่เป็นมรดกของประเทศตลอดไป
พระวงการพระเครื่องสกปรกจริงหรือเปล่าเนี่ย
คำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดจะสะเทือนใจเซียนพระแต่ไม่สะเทือนใจพ่อค้าพระเครื่องเป็นสิ่งที่สูงสกปรกไม่ได้หรอกครับเพราะคนที่ไม่ใช่เซียนพระหาประโยชน์จากพระเครื่องในทางที่แล้วคนที่ถูกหลอกนั้นเหมารวมว่าวงการพระเครื่องสกปรกเซียนพระหลอกเขาได้อย่างเดียวเลยคือบอกว่าพระเขาเก๊ทั้งทั้งที่พระเขาแท้พูดเรื่องพวกนี้เพราะว่า เขาออกไปตลาดพระทุกวันไง แต่อย่างเราชาวบ้านเนี่ยเราไม่เคยออกไปตลาดพระเราไม่เห็นการซื้อขายจริงสิ่งที่เซียนพระเขาออกไปสู่ตลาดพระหรือสนามพระเขาเห็นการซื้อขายจริง
ถามหน่อยสิคะในวงการพระเนี่ยมีด้านมืดไหมคะ
วงการนี้ผลประโยชน์เยอะเรื่องปั่นราคาพระผมเป็นคนต้องต่อต้านเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่แต่วงการพระผมว่าทุกวงการก็มีทั้งมืดและสว่างแต่ในวงการอื่นๆเนี่ยเขามีกฎหมายรองรับและมีการให้พื้นที่ในการพิสูจน์ เราเห็นประโยชน์แล้วว่าถ้าตรงนี้มันทำได้อะมันจะช่วยคนในประเทศนี้ได้เยอะเลยเพราะทุกบ้านมีพระแล้วทุกบ้านหลายหลายบ้านเป็นหนี้ ยิ่งในเศรษฐกิจตอนนี้อาจารย์คนเป็นหนี้เป็นสินเยอะบ้านก็ขายแต่พระเครื่องอ่ะซึ่งเป็นสมบัติอยู่ในบ้านบางครั้งมีมูลค่าสูงแต่ไม่รู้ก็เอาออกมาเซียนพระถ้าเราไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊อ่ะ
อ๋อสิบล้านเขาก็บอกว่าหมื่นเดียว
ถูกนั่นคือนั่นคือปัญหาเลยอาจารย์ ถ้าพระเขาสามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินแล้วไปใช้หนี้ได้
ครับ
นั่นน่ะคือสิ่งที่มีประโยชน์ทุกคนที่มีโทรศัพท์สามารถไอสงสัยกับพระที่ต้องสงสัยได้หมด เอ ไอ ไม่มีทางดูได้ต้องคนอย่างเดียวคือเช็คแท้ หรือไม่แท้
เช็คยังไงอ่ะ
ก็คือส่งพระเข้าไปทางโทรศัพท์เลยง่ายนิดเดียวโหลดแอปฟึบในโทรศัพท์มาเข้าแอปเอาพระมาวางมีปุ่มกดถ่ายรูปถ่ายเสร็จครบทุกด้านส่งเข้ามารู้ผลภายในหนึ่งวัน เขาไปปล่อยที่ไหนก็ได้
ครับ
เซียนน่ะหลอกซื้อพระเขาได้มันมีข้อเดียวเลยคือบอกเขาว่าเก๊อ่าถ้าเกิดเขารู้ว่าพระเขาแท้แล้วเนี่ยเซียนหลอกเขาไม่ได้เนี่ยเขาก็ตั้งราคาจริงได้
ได้เลย
สุดท้ายก็เลยเกิดเป็นว่างั้นเราก็ทำให้ครบวงจร โดยที่มีกลุ่ม Facebook ให้เอาพระที่มีบัตรดิจิตอลจากเรามาขายได้ หมดสงสัยกับพระที่ต้องสงสัย
อ่า
ด้วย เอส เค Check ครับผม